ที่ในแพ็คนี้นะครับมีตัวพิเศษนะครับที่มีโอกาสไฟดับเนี่ยสูงมากนะครับผมมีทั้ง Epic สาม แล้วก็ Un-Epic หรือว่าตัวไฮไลท์อีก แปด นะครับรวมเป็น สิบเอ็ด ตัว พยายามหามุกมาเปลี่ยนโชคชะตา แต่มันก็ยังไม่ดับ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ ตังเติมทองไม่มี แต่มีเปิดฟรีนะคะ ดับสิคะ โอ้โห
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มาสุดหล่อสุดโหดสุดเนียบครับมา มาดู teaser กันก่อนนะครับเดวิดเบคแฮมกับร่าง Epic แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติด booster มานะครับ booster ของเบคแฮมก็จะเป็น free kick taking นะครับเพิ่มพลังการยิงฟรีคิกเตะแรงนะครับแน่หลายคนรอคอย big time ยังไม่มาก็มาเล่น Epic ติด booster กันก่อนนะครับการยิงฟรีคิกที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับเท้าบิดบิดของพี่บิดแกนะครับผมการวาดแขนและนี่คือกลางรับตัวเล็กในเวอร์ชั่นของเชลซีนะครับผมโค้ชมาเกเรเล่กับ booster ที่ติด Dueling มานะครับผมเพิ่มพลังความการเล่นเกมรับนะครับปฏิกิริยาเกมรับนะครับนี่แล้วก็ความอึดด้วย speed ด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับ teaser เป็นจังหวะยิงนะครับแล้วก็โทมัสโลซิสกี้นะครับผมกับร่าง Epic ของอาร์เซนอลติด booster มาจะเป็น booster เทคนิคนะครับอืมก็เป็นกองกลางตัว playmaker สไตล์สายเทคนิคนะครับจังหวะการล็อกการเลี้ยงเป็นยังไงอ่าทั้งสามตัวนี้นี่เป็น teaser นะครับจังหวะ teaser ของ Epic ใหม่ทั้งสามตัวนี้นะครับ season หนึ่ง Kick Off นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฟรีรัวๆคนจนมีเอ้ยไม่ใช่อะไรนะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะมาเปิดฟรีกันนะคะ <laughs> มีงานให้ทำไหมคะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดีต้องร้องยังไงดีอะไรต้องร้องไงนะเอ่อสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ Epic ฟรีให้มีให้ไหมคะเอ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวร้องอีกเดี๋ยวร้องอีก <laughs> ดับหน่อยครับ ตัวแรกไอดีแรกก็ยังไม่แตกนะครับผมเดี๋ยวตามล่าไปแคมก่อนครับระหว่างที่ผมรีวิวไปผมก็มาเปิดฟรีด้วยนะครับผมไปต่อ ต้องร้องว่าอะไรนะอะไรนะเอ่อสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ Epic ฟรีมีให้ไหมคะ มีมีงานให้ทำไหมคะไม่ใช่สิเอ่อมีงานให้ทำไหมคะเอ่ออะไรต้องต้องร้องว่าไงวะ <laughs> Epic ฟรีมีให้ไหมคะ <laughs> ไป Epic ฟรีดับดับโอ้โห ร้องผิดไงร้องผิดคีย์ด้วยร้องผิดเนื้อด้วยก็เลยไม่แตกให้เราไม่ดับให้เรานะครับผมไปต่อ ระหว่างที่เข้ามาเปิดฟรีเนี่ยก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วยตอนโหลดเข้าเกมนะครับก็มีหลายคนบอกว่าผมได้แล้วครับฟรีผมได้แล้วครับเบคแฮมฟรีผมรอรีวิวเบคแฮมครับอ่าระวังกำลังทำอยู่นะฮะกำลังทำอยู่นะครับผมโอ้โหมีคนได้ฟรีเยอะเหมือนกันนะจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้นะครับผมคนจนมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ <laughs> ตังเติมทองไม่มีแต่มีเปิดฟรีนะคะ <laughs> ร้องจนกว่าจะเปิดได้ <laughs> สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ ตังเติมทองไม่มีแต่มีเปิดฟรีนะคะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะโอ้โห ผมร้องเพลงนี้ในไฟไม่ดับเลยทุกคนสี่ครั้งแล้ว โอ้ยจริงๆมันมีตัวพิเศษตั้งสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวแต่ว่า ว่าสงสัยร้องไม่ควรร้องเพลงนี้ เราลองไม่ร้องดูสิ เราลองไม่ร้องดูสิดูว่าไฟจะดับหรือเปล่านะเมื่อกี้เราร้องมาสี่ สี่ ไอ ดี ติดนะครับผม ไฟไม่ดับเลยนะครับผมอ่าเราลองไม่ร้องดูสิว่าแก้เคล็ดหน่อยแก้เคล็ดหน่อย อย่าไปร้องอย่าไปร้องนะครับเปิดชิวๆไปเดี๋ยวก็ดับเอง ไม่ดับว่ะ <laughs> พยายามหามุกมาเปลี่ยนโชคชะตาแต่มันก็ยังไม่ดับ No comment no action no comment no action เราจะไม่พูดมากเราจะไม่ออกอาการมากนะครับและมันก็ ไม่ออก <laughs> อะไรครับเนี่ยนักเตะการพิเศษมีตั้งเยอะแยะเอสตูปินยัน สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะตังเติมทองไม่มีแต่มี เปิดฟรีนะคะ มีงานให้ทำไหมคะเปิดฟรีได้ไหมคะตำนาน epic ฟรีขอฟรีได้ไหมคะคนจนมีสิทธิ์สายฟรีมีสิทธิ์โอ้ไม่เคยแตกเลยว่ะ นักเตะการนี้แพ็คนี้มันต้องมีโอกาสไฟดับเยอะมากเลยแต่จะว่าแต่ epic เลยตัวการ์ดไฮไลท์ยังไม่แตกเลยครับทุกคน เชื่อ เชื่อเปิดฟรีเปิดฟรี สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะร้องไปก็เท่านั้นนะไฟไม่ดับดับเถอะพี่ได้โปรดเถอะพี่โอ้โหเกินไปแล้วครับผม เกินไปแล้วครับ รอบนี้คือมันเกินจริงๆปกติมันต้องมีดับสองสามรอบแล้วล่ะเนี่ยนี่มันยังไม่ดับเลย เกินไปจริง เนี่ยผมก็ไล่อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับเนี่ยฟรีครับฟรีครับมาเกเรเล่พี่เบคฟรีครับโรซิกกี้ฟรีบางคนก็เออไฮไลท์ก็ยังดีเห็นไหมโอ้โหเขาได้ฟรีกันเยอะแยะแต่ผมเปิดมาหลายไอดีแต่ยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ยอย่าว่าแต่ epic เลยครับไฟยังไม่ดับให้ผมสักรอบนึงเลยสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะตังเติมทองไม่มีแต่มีเปิดฟรีนะคะ ดับสิคะโอ้โห โอ้ โชคชะตาช่างเล่นตลกกับ <laughs> เปิดฟรีรอบนี้ผมเหลือเกิน มาเถอะครับพี่มาสู่ไอดีของฉันนี่จะร้องเพลงเล็กหนาเนี่ยฮะ <laughs> มาเถอะมาเถอะพี่มาสู่ไอดีของฉัน ตัวฟรีหลายคนบอกว่าผมฟรีครับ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 นี่ผมก็ฟรีครับฟรีครับฟรี มันไม่ดับจริงๆนะไม่ว่าผมจะใช้มุกไหนมันก็ไม่ดับให้ผมเลยเว้ยเฮ้ย เออ อะไรวะ เออไม่ว่าจะคอมเมนต์ในคลิป YouTube นะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์ที่แฟนเพจไม่ว่าจะคอมเมนต์ในกลุ่มนะครับผมคนเปิดฟรีเยอะจริงนะครับจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีฟรีสักตัวนึงเลยมันใจร้ายเกินไปนะถ้าแพ็คแบบนี้ปกติมันต้องมีดับให้ผมสักสองสามรอบไปละนะเปิดมาขนาดนี้นะฮะที่นี่มันยังไม่ดับสักรอบนึงเลยครับทุกคนผมอุตส่าห์คาดหวังไว้สูงนะแพ็คนี้นะคาดหวังพี่เบ๊กฟรีไว้สูงมากเลยครับพี่เบ๊ก ไม่ดับเลยเว้ยอย่างนี้ไม่ต้องแจกหรอก โธ่ แมงมีแมงแมงวีแมงวันตอมหมดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโชคชะตาช่างฟ้าลิขิตเหลือเกินนะครับผมเปิดไปตอนเช้าก็รอบนึงแล้ว <laughs> แมวโดดตัดหน้า รอบนี้ฟรีรอบนี้หนึ่งสองสามดับ เถอะพี่ โอ้โหเกินไปแล้วครับทุกคนเหมือนไม่มีมันไม่มีตัวให้ผมเลยแพ็คมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยสำหรับ ไอ พี วัดเครื่องผมเองมือผมนิ้วผมเนี่ยนิ้วผมมันบั๊กหรือเปล่า จะร้องเพลงอีกดีไหมเนี่ย สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะสายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะตังเติมทองไม่มีแต่มีเปิดฟรีนะคะ <laughs> มีงานให้ทำไหมคะมีไหมไหมคะมี epic ฟรีให้เล่นไหมคะ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะมีสิทธิ์ไหมคะ หมดกำลังใจเล่นเลยนะผมแหละ หมดกำลังใจ เวลาเปิดไม่ได้ก็บอกหมดกำลังใจเล่นเวลาเปิดได้ก็บอกโอ้โหลิกลีลิกลี ผมว่าสายฟรีไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะสำหรับผมนะแต่สายฟรีคนอื่นนะมีสิทธิ์เพราะว่าเห็นเปิดกันได้เยอะเหลือเกินสายฟรีไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะนะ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 คะโอ้โห เลิกเปิดเถอะ เฮ้ยท้อใจจริงๆครับเปิดฟรีรอบนี้ หูยอยากได้ตัวฟรี เดี๋ยวดีไอดีไก่นี่มาผมลุ้นสุดๆลุ้นสุดลุ้นสุดโต่งเลยนะนี่ขนาดแบบไอดีแบบเปิดมาหลายรอบยังไม่ได้เลยไป ไป ไป ขนาดไล่ยังไม่ไปอีก โอ้ย ผมกำลังจะทำลายสสถิติตัวเองนะครับผมก็คือเปิดฟรีมาอันนี้เป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับขอเปิด ไอ ดี สุดท้ายแล้วล่ะนะครับยังไม่ไฟดับเลยนะครับไฟยังไม่ดับเลยทั้งๆที่ในแพ็คนี้นะครับมีตัวพิเศษนะครับที่มีโอกาสไฟดับเนี่ยสูงมากนะครับผมมีทั้ง Epic สามแล้วก็ อัน epic หรือว่าตัวไฮไลท์อีก แปด นะครับ รวมเป็น สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัวเนี่ย จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวถือว่ามันมีโอกาสมากกว่าแพ็คที่มันเปิดฟรีแบบ epic หรือ Showtime ที่มีแค่ สาม ตัวใช่ไหม แต่ผมยังไม่ดับเลยจนถึง ไอ ดี นี้นะครับผมนี่เป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วพอแล้วนะครับผม ผมจะทำลายสถิติตัวเองหรือเปล่าครับ ที่ไฟไม่ดับเลยครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ สายฟรีมีสิทธิ์ไหมคะ ตังเติมทองไม่มี แต่มีเปิด เย้ทำลายสถิติตัวเองครับผมเปิดฟรีรัวๆรัวๆจริงๆนะครับผมแต่ไฟไม่ดับเลยสักรอบหนึ่งอ้ออย่าว่าแต่ epic ฟรีเลยครับผมไฮไลท์หรืออะไรไม่มีให้เห็นเลยครับ เฮ้ยคนจนไม่มีสิทธิ์นะฮะสายฟรีไม่มีสิทธิ์สำหรับผมวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวกลับไปรีวิวเดวิดเบคแฮมต่อนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับใครเปิดฟรีได้ตัวอะไรนะครับผมคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผมดวงซวยเหมือนผมหรือเปล่านะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.